ข้อยมาเห็นรีสอร์ทนี่ข้อยมักเลย เพราะข้อยมักบรรยากาศ มันเหมือนอยู่บ้านตัวเองอะ เจ้านายกับเจ้าของบ้านมันก็ดี ปล่อยไว้นี่ เอาขยะไปนำ เมื่อวานนี่ข้อยเฮ็ดคลิปไปก็ โอ้ คอมเมนต์หลายครับพี่น้อง คอมเมนต์รุนแรงขนาดเลย ก็บ่ได้รุนแรงหรอก เพิ่นก็เว้ากะหยอกกันนะ <laughs> เว้าใส่ว่าซั่นนะ อ้าว บ่มัก มันก็ติดยากอยู่ บ่มีกระดาษ เพิ่นก็พากันมาถามบ่าวเพชรว่า เอาจริงๆ นะ เท่าที่พี่ติดตามดูนะ บ่าวเพชรนี่เป็นคนที่ไม่มีความเป็นผู้นำของครอบครัวพี่น้อง เพราะว่าบ่มีความเป็นผู้นำเนาะ เห็นพาลูกพาเมีย ย้ายไปย้ายมา อันที่ว่าเรื่องย้ายไปย้ายมานี่ก็ มันก็แล้วแต่สถานการณ์นะพี่น้อง สถานการณ์คนเฮาแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนี่ ชีวิตคนเฮาก็มีขึ้นมีลง สถานการณ์เฮาบ่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าชีวิตเฮาสิเป็นแบบใดพี่น้อง ชีวิตคนเฮามันก็เป็นไปตามสถานการณ์นั่นแหละ อันที่ว่าข้อยพาเมียพาลูกร่อนเร่พเนจรเร่ร่อน พี่เห็นไม่ค่อยมีจุดยืนตั้งแต่สมัยอยู่บ่อกุ้ง แล้วก็พากันไปเช่าที่นครพนม เจอเองคนเดียวเด้อพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องล้วนพร้อมกัน ผัวเมียล่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยเฮ็ดคนเดียวบ่ได้ดอก ข้อยต้องปรึกษาเมียข้อย ถ้าเมียเขาว่าพาไปไสไปกัน อันใดดีสำหรับผู้ข้อยอะนะ จังมาสถานการณ์ปีนี้เนี่ย ปีล่าสุดเป็นหยังคือต้องได้มาอยู่ลาวนี่ครับ หลายสิ่งหลายอย่างองค์ประกอบ หนึ่งก็เลี้ยงลูกข่อยเนี่ยมันก็น้องมาหน้านี่ก็ ซึ่งข่อยก็ปรึกษาถามคุณครูแล้วล่ะ เพราะข่อยสิให้หยุดเรียนช่วงนี้นะ เพราะว่านางก็ไปโรงเรียนนี่ก็บ่เรียนนำหมู่ ไปเล่น ครอบครัวข่อยก็มีปัญหาหลายเรื่องหลายราว ซึ่งผู้ใดติดตามมาก็รู้ดี ในเมื่อเอาน้องไปเรียนก็ยังเรียนคันได้ ก็เลยปรึกษาเพิ่นว่าจั่งซั้นก็สิหยุดไปก่อน ก็เว้าคุณครูแล้ว ปกติพ่อแม่ก็โอเค อิหยังความพร้อมก็สิเว้าอีหลีก็เรื่องเงินล่ะพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่าง แต่ว่าตรงๆก็เรื่องเงินนี่แหละ ที่มันเป็นไปอยู่คุมื้อก็ย้อนเงินนี่แหละ แล้วพี่น้องก็ต้องเข้าใจนำ คนเฮาเฮ็ดหยังมันก็ต้องด้วยเงินนั่นแหละ ครอบครัวบ่ค่อยก็เป็นหยัง แต่คนติดตามก็สิรู้จักเนาะ แล้วก็บวกกับลูกข่อยมันก็เป็นสมาธิสั้น หรือว่าออทิสติกเทียม คือมันก็ยังเรียนนำหมู่บ่ได้ มันก็เป็นภาระครูคือผู้เจ้าว่าหั่นล่ะ ข้อยก็เลยอยากให้น้องรู้เรื่องกว่านี้ก่อน บ่แม่นว่าข่อยบ่ให้เรียน ข่อยเลยบอกคุณครูว่าปีหน้าก่อนสิเรียนใหม่ มันก็คันได้สายดอก แล้วก็บ่แม่นว่าสิไปเข้า ป.1 เลย คือพี่น้องว่า คือเพิ่นถามมาว่า น้องไม่ได้เรียนแล้วจะเอาไปเข้า ป.1 เลย เขาจะรู้เรื่องกับเพื่อนไหม ก็บ่ อันนี้ก็แล้วแต่คุณครูพิจารณา ปิ้งไก่ ปิ้งไก่กับแจ่ว เอาไปอุ่นอีก ข้าวนึ่งใหม่ๆ ผ่อนลงหน่อย อ่ะ วางกล้องพ่อ เรียนนั่งนี่ เรียนนั่งนี่ ไข่ก็ต้มไว้แล้วไข่อะ กินปะ วางกล้องพ่อ นั่งลง โอ้ ข้าวเย็นไว้พี่น้อง ไปไหน ขอโทษเด้อพี่น้อง อยากนั่งบัง อร่อยลูก กินนมแล้วยังสิอยากกินข้าวนั่น ไอ้นี่แจ่ว ขี้ตาบ่ ขี้ตา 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 เมื่อกี้แซ่บพี่น้อง ก่อนบ่ได้จ้ำ ถืกจ้ำ มาเยี่ยม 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 มาเยี่ยม